สวัสดีจ้านะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว พี่หนิงนะคะ เพิ่งกินเหรอคอลลาเจนเนี่ยทำไมถึงเพิ่งกินนะ ก็เขากินกันมานานเป็นหลายสิบปีแล้ว พี่หนิงจะบอกแบบนี้นะคะว่าเคยกินนะคะก่อนหน้านี้ ซึ่งถามว่าเห็นผลไหมก็เห็นผลนะ แต่ว่ามันไม่สะดวกเพราะว่ามันเป็นกระปุก มันต้องเวลาพกพาก็ยาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือไม่สามารถชงกินเปล่าๆได้นะคะ เพราะว่ารสชาติมันไม่อร่อย แล้วก็ชงยากด้วย ต้องไปผสมนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยทำให้พี่หนิงรู้สึกว่าเอ้ย จริงๆแล้วพี่หนิงก็ไม่ได้เป็นคนรักสวยรักงามนะ คืออยากดูสุขภาพดี แต่ถ้าผิวได้มาเนี่ยก็จะดีเพิ่มมากขึ้น ก็เลยได้ห่างหายจากการกินคอลลาเจนไปนานแล้วนะคะ จนมาวันนี้นะคะได้มีโอกาสได้เจอตัวนี้เลยนะคะคอลลาชายซึ่งเป็นคอลลาเจนนะคะที่ทำให้พี่หนิงเนี่ยเปิดใจแล้วก็อยากทดลองใช้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรพี่หนิงเองเนี่ยไม่ได้จะกินด้วยการโฆษณานะ แต่พี่หนิงต้องศึกษาข้อมูลก่อนว่าสิ่งที่กินเข้าไปจะส่งผลต่อสุขภาพไหมแล้วก็มันดีจริงหรือเปล่า และสิ่งที่สำคัญคือมั่นใจได้จริงไหมว่าเงินที่ซื้อลงทุนในการดูแลตัวเองเนี่ยมันจะคุ้มค่าได้จริงหรือเปล่านะพี่หนิงก็ไปศึกษาข้อมูลมาจนพบว่าตัวคอลลาชายตัวนี้นะเป็นตัวคอลลาเจนที่นับได้ว่าตัวใหม่แล้วก็ดีที่สุดณปัจจุบันนี้เลยนะคะใน Legacy เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมา ถามว่ามันดีกว่ายังไง แน่นอนค่ะ โรงงานที่ผลิตนะชื่อว่านิตะเจลาติน ซึ่งเป็นโรงงานดังนะคะ แล้วขึ้นชื่อมีประสบการณ์เกี่ยวกับการผลิตคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นเขามีอายุมากกว่า 100 ปีกันเลยทีเดียว แต่ไม่พอนะคะ ยังมีงานวิจัยนะคะ ในตัวคอลลาเจนที่เขาผลิตเนี่ยมากกว่า100ฉบับเลย และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ตัวคอลลาชายตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีอณูเล็กมาก เราเรียกได้ว่าเป็นชนิดของไดเปปไทด์เลย ในท้องตลาดนะอาจจะได้ยินแบบว่าโมเลกุลแบบเปปไทด์นะคะหรือไตรเปปไทด์ตัวนี้คือไดเปปไทด์เล็กยิ่งกว่าอีกจ้า เล็กถึงขนาดที่มันสามารถดูดซึมนำไปใช้งานได้ทันทีเลย แล้วตัวไดเปปไทด์เนี่ยพี่หนิงบอกเลยนะว่าถ้าฟังคุณประโยชน์เขานะคะการทำงานของเขาเนี่ยถือว่าตื่นเต้นเลย เพราะว่าอะไรนอกจากจะไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้ไฟโบบลาสต์สร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวแล้ว ยังสามารถช่วยให้ร่างกายเนี่ยผลิตไฮยาลูโรนิกด้วย เอ้าไฮยาลูโรนิกคืออะไร ก็คือสารที่สามารถช่วยให้เราเนี่ย ลดการอักเสบในร่างกายนั่นไง เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดข้อปวดเข่านะคะ น้ำเลี้ยงข้อเนี่ยน้อยก็สามารถช่วยได้ โอ้โห การดูแลผิวครั้งนี้ยังได้ผลไปถึงข้อแล้วก็เล็บต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นตัวไดเปปไทด์ตัวนี้นะที่อยู่ในคอลลาชายเนี่ยถือได้ว่าเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนะจ๊ะดูดซึมนำไปใช้งานได้ทันที เพราะฉะนั้นถ้าเรากินต่อเนื่องนะคะ วันละ2ซองอย่างน้อยเนี่ย7-14 วัน มั่นใจค่ะว่าทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะ ยังไงลองติดตามคอลลาชายดูนะ ว่าจะเห็นผลได้ตามนี้จริงหรือเปล่านะคะ พี่หนิงไม่ได้มาพูดเองนะ พี่หนิงมาพูดให้ฟังเพราะอ่านงานวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็มาดูแลสุขภาพกับคอลลาชายกันนะ นี่เลย